ครับคุณม่อนครับ
ตลาดวิ่งกระจุดๆๆๆเลยนะคะช่วงท้ายนี้นะคะ
ครับ ครับ
ทางทางพี่มีหุ้นให้วิ่งตามไหมคะ
ก็ฟอร์มใช้ได้ ครับ
<laughs> ค่ะ
ฟอร์มตลาดถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็ยังมีแนวโน้มโอเคอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีหุ้นตัวหนึ่งที่ที่ผมสนใจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในตอนเย็นเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้เลยฮะ ชอทวีนะครับ
ค่ะ
ชอทวีนะฮะ ซี เอช โอ นะครับเหตุผลเพราะว่าคือชอทวีเนี่ยเขาประมูลรถ เอ็น จี วี กับกทม สี่ร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ
คันนะฮะ แล้วก็เสนอราคาต่ำสุดนะครับ
ค่ะ
กทมรอการเซ็นอนุมัติอย่างเดียวนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะอนุมัติภายในไม่เกินวีคหน้าเนี่ยฮะ
ค่ะ
รวมรวมรายการนี้หนึ่งหมื่นเออหนึ่งพันแปดร้อยล้านบาท รวมแล้วก็ระยะเวลาในการซ่อมบำรุงสิบปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ ก็เป็นประมาณเกือบ สามพัน ล้านบาทนะฮะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเซ็นข่าวนี้น่าจะเซ็น แล้วก็พอเซ็นปั๊บเนี่ย สมมติเซ็นวีคหน้าเนี่ยนะฮะ ชอทวีต้องส่งมอบรถล็อตแรกภายใน เก้าสิบ วันนะฮะ ล็อตแรกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าการส่งรถล็อตแรกเนี่ย น่าจะรับกำไรอย่างน้อย สองถึงสามร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
เอาแค่กำไรก้อนแรกนี้ก้อนเดียวก็พอเนี่ย
อืม
ราคาชอทวีควรจะเป็น ห้า บาทแล้วนะฮะ เพราะว่าจำนวนหุ้นเขาน้อยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าดูให้ดีเนี่ยจะคุณมาสังเกตว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาผมจะเลือกหุ้นที่ลงลึกๆนะฮะ
ค่ะ
ลงลึกแล้วเป็นตัวที่ให้เก็บรอราคาต่ำๆเพราะความเสี่ยงต่ำตัวชอเหมือนกัน
ค่ะ
ราคาก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบเกือบหกบาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วลงมาเหลือสามบาทกว่า ลงมาเกือบเท่าตัวฮะ
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือหุ้นที่downside risk มันน้อยนะฮะ โอกาส return สูงกว่าความเสี่ยง แล้วก็มีปัจจัยที่เข้ามาช่วยด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าเซ็นเรื่องนี้เนี่ย คือถ้าเกิดเซ็นรถ เอ็น จี วี ปั๊บเนี่ยเขารับรู้รายได้แน่นอนเลยนะฮะแน่นอนเลย
ค่ะ
เพราะเขาเป็นเป็นรายเดียวที่ชนะการประมูลแหละ
อืม
รอคอรมออนุมัติแค่นั้นเองประกาศอนุมัติแค่นั้นเองนะฮะ ก็ติดไม้ติดมือดูสำหรับตัวนี้
ค่ะ
แนวต้านให้แนวต้านไว้ก่อนนะครับ ในเชิงเทคนิคก็ต้องให้ไว้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ผมมองตัวเลขกลมๆเลยนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวนะฮะเอาต้านที่หนึ่งไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวชอทวี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ สามจุดแปดหก ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เจอกันสี่บาทครับนะ
สามจุดแปดหก นะคะ
ครับ แนวต้านที่หนึ่งแล้วก็ต้านถัดไปคือสี่บาทครับ
ค่ะ ค่ะ
แนวในการสู้สู้ได้แค่ไหน
ค่ะ
ถ้าหลุดสามหกศูนย์เราไม่สู้ครับ
สามหกศูนย์ ไม่สู้ค่ะ
สามบาทหกสิบครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าหลุดสามบาทหกสิบเราเลิกนะครับ
เอ๊ะ ทำไม ที่พี่บอกว่าเคยขึ้นไป ห้าบาทเก้าสิบห้า แล้วถอยมาแรงอยู่ที่ สามบาทเพราะอะไรคะ
ครับ ครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ถอยมาในผลกระทบเป็นเพราะว่าบริษัทประกาศว่าจะไม่เข้าประมูล เอ็น จี วี ครับ
ค่ะ
พอบริษัทประกาศไม่เข้าประมูล เอ็น จี วี ราคาหุ้นลงฮะ
อืม
ลงมาตลอดเลย แล้วเพิ่งมาประกาศประมูล เอ็น จี วี เมื่อตอนเดือนเมษาที่ผ่านมา
ค่ะ
ราคาหุ้นก็เริ่มขึ้นมารับครับ แต่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ที่บริษัทจะได้
เอ๊ะ ตอนนั้นทำไมเขาประกาศว่าไม่ไม่ประมูลล่ะคะ
ครับ ตอนนั้นคงไม่มีพันธมิตร
อ๋อ แล้วตอนนี้เขาได้พันธมิตรด้วยเหรอคะ
ตอนนี้เขาก็น่าจะได้กลุ่มพันธมิตรในในกลุ่ม partner เขาครับเพราะเห็นว่าทางบริษัทเองมีการปรับปรุงระบบการทำงาน แล้วก็มีการปรับบอร์ดด้วย แล้วก็อยู่ๆก็หันมาประกาศเลยว่าเอาละจะประมูลนะ
ค่ะ
เร็วมากนะครับถือว่า
แล้วไม่เพิ่มทุนใช่ไหมคะ
ยังฮะยังครับ
อ๋อกลัวแบบหาเสร็จหาตังค์ไปประมูลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ต้องใช่ไหมคะ
อ๋อพวกนี้ พวกนั้นไม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าเพราะว่างานอันนี้เนี่ยทางบริษัทมีเม็ดเงินรองรับเพียงพอแล้วก็การส่งมอบเป็นการทยอยส่งครับ
ค่ะ อืม
นะครับ ถือว่าถือว่าปลอดภัยนะฮะแล้วก็
ค่ะ แต่เขาคงได้ใช่ไหมคะ
เอ่อได้แล้วฮะแต่ว่ารอกทมเซ็นออกมานั่นเอง
ได้แล้ว อ๋อ แค่รอเซ็น
รอเซ็นออกมาครับ
แล้วข่าวดีก็คือรอกทมเซ็นอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ครับคือที่ที่กทมเซ็นช้าไปประมาณสักวีคสองวีคเนี่ยเพราะว่าเจรจาต่อรองเรื่องเรื่องการซ่อมบำรุงสิบปีแค่นั้นเอง
อ๋อ
เงื่อนไขนี้เงื่อนไขเดียว
โหลงจากห้าบาทเลยเหรอ
ครับลงมาลึกอันนี้คือหุ้นลงลึกแบบนี้ผมว่าผมว่าน่าสนใจนะครับ
อืม
นะครับ
อืมอืมอืมค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ
ตัวชอทวีก็ได้เหตุผลเรื่องราวของแผนธุรกิจ เรื่อง
ครับนะครับตัวตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากครับตัวเรื่องของเอ่อเรื่องเป็นทีวีเพราะว่าทำให้รายได้เนี่ยมันโตขึ้นมาเห็นเห็นเลยนะฮะเป็นโปรเจกต์ที่ที่พูดง่ายว่าโครงสร้างรายได้บริษัทเปลี่ยนเลยนะครับ
ลดเอ็นจีวี อืม ค่ะ ค่ะตัวเอ็นจี
น่าสนใจ
วี นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะค่ะ
ดูนะครับชอนะครับ
ค่ะ
CHO ครับ
ค่ะ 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 CHO นะคะ
ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ